สวัสดีครับ อยู่ผมยูนิฟและเกมที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นั่นคือ She Want Me Dead นะครับ เอาเป็นว่าเห็นเลขแปลกๆอย่างนี้ทำไมอยู่ดีมันผุดขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ คือจะบอกว่า เสียงเกมแม่งดังกว่าเสียงพูดครับ เลยแบบ <laughs> จัดจัดไปเรียบร้อยแล้วสามด่านสุดท้าย แต่เดี๋ยวเราก็จะมาอัดคลิปให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ไปครับ ด่านแปดครับ แหมตัวก็จะดูแปลกไปเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าด่านสุดท้ายผมจัดเต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ เรียบร้อย นี่ไง <laughs> ตายเลย ไปครับ แหม คือว่าผมถ้าสมมติว่าแบบว่าเออผมชินทางแปลกๆนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับ เล่นผ่านไปแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วพอดีไฟล์มันเสียก็เลย จะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามัน มันไม่มีคลิปลงอ่ะ นี่ไงไม่มีคลิปลง <laughs> ตายไปอีกหนึ่งทีนอเขาเรียกว่า professional รู้ก่อนแล้ว รู้ล่วงหน้า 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 ไปครับน้องนิฟ ไปครับ นี่ โคตรเซียน ทำเป็นเล่นไป รู้จะ โดดไม่ขึ้น เอาเข้าไปชนเฉย อันน่ะโอ้ นี่ขนาดเล่นมาแล้วเนี่ย เอาไปเล่นไป โอ้ โดดไม่ขึ้นอีกแล้ว อ๋อ โอ้ โดดไม่ขึ้น อันน่ะ โอเค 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 เอาใหม่ก็ได้ มาแล้วครับ เรามาถึงจุดจุดนี้แล้ว จุดที่เราตายกันเมื่อกี้นี้ แหม อ้อรอบนี้เราจะไม่พลาดครับ เราจะไม่พลาดไปครั้งที่สองไม่ได้ขาด แบบนี้มันส่วนเซียนส่วนเซียน โอ้ โอ้ my god ไปครับ ไปครับ ไปเลยครับ โอ้โห น้องนีฟ ปุ๊บ น่าพอดีเป๊ะ นี่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจริงๆโอ้ <laughs> ตายเลย ไปแล้วครับน่อ น่อ วิ่งสิครับ รออะไร โอ้ ป้ายไฟเหมือนเดิมครับ ไปครับ ไป โอ้โห พาไปแบบ easy แน่ นี่ครับ easy จริงๆครับ เราไปลุยกันต่อเลยครับแหม ทำเวลาไวกว่ารอบที่แล้วด้วยซ้ำเพราะเล่นมาแล้วรอบนึง เออ ไป เออ เพลงมา เพลงมา ซูดเพลงมา อ๋ เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้จำได้ จำได้จำได้ เขาเล่นมาแล้วจำได้โอ้โห ทำไมเราขี้โม้จังวะ <laughs> นะครับโอ้ นี่ไง ไม่น่าพูดเยอะเลย โอ้ยโดดไม่ โดดไม่ขึ้น นะครับ โอ้ย เอาไปเล่นไป โอเค ผ่านไปแบบฉิวเฉียดฉิวเฉียดไปนิดนึง จิ๊ดจึงจิ๊ดจึง จิ๊ดจึงจิ๊ดจึง เอาละครับ อันน่ะ อันนี้ต้องเช็คดีๆครับนี่ครับเช็คดีๆครับ เดี๋ยว อันน่ะ อันน่ะ เออเดี๋ยวก่อนเดเดี๋ยวก่อนเอ้ยเออโดนไปไม่ทัน <laughs> นะครับ โอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันง่ายไม่ใช่เหรอ รอบที่แล้วไม่ผ่านง่ายสบาย อันน่ะ อันน่ะเออ เฮ้ยเอาไปเล่นไปนะครับ ทุกคน เราดูถูกมันไม่ได้แล้วครับเหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว โอเค โอเค ยอมเสียตังค์เลย โอ้ย อันน่ะ อันน่ะ โอ้ยแมนนัดสุดท้าย โอ้โดดไม่ขึ้น นี่ครับ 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 นี่ครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิวะ นี่ easy ไป easy ไปด่านเก้า แหม ไปครับ อ๋อ ไป ด่านสิบด่านสุดท้ายนี่ผมจะบอกว่าเป็นด่านที่ ใช้เวลาในการเล่นนานที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาแล้วนะครับ นี่ไงตายเลยเริ่มมาก็ตายเลย ไปครับ ไป มันตายตรงไหนรู้ไหมครับตรงนี้แหละครับ นี่หน้าสั่นไปหนึ่งที นี่ไงหน้าสั่นไปอีกสองที อ่าอ่าดีๆแล้วดีๆแล้วอ่าดีๆดีๆกับเขาก็เป็นนะเนี่ย นี่ครับ จะป้าอันน่าอันน่ากระโดดกระโดด เอ้ย <laughs> ถอยไม่ทัน ให้ตายเถอะ อันน่ะ ไป ไปน้องนิฟไป เขาเรียกว่าสเต็ปมันต้องไวครับตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ โอ้เอ้ย โอ้ย หน้าไปโดนพอดีเลย เนี่ยครับ step มันต้อง ยังบอก step ไม่เสร็จเลยเนาะ เอาแล้วครับนี่ครับ step มันต้องอย่างนี้ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ แม่งไม่ตามมาด้วย อันน่ะ อันน่ะต้องมายืนตรงนี้ก่อนพักหนึ่งอ๋อ เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ย <laughs> แม่งขึ้นมาพอดี เอ้ยลืม ว่า ล่วงเรียบร้อย คนคูคูเขาเล่นกันคนคูคูเขาเล่นกันอย่างนี้เนาะ โอ้ยไอเม็ดที่สามเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะ โอ้ยปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับปวดหัวเลย ไปปวดหัวปวดหัว โอ้ไม่ไหนลองเสียตังค์สิ ไม่เสียตังค์เราไม่ได้นอน ในวันนี้ทำเป็นเล่นไป จะไป มันต้องเสียตังค์ก่อนถึงจะผ่านใช่ไหมอะไรอย่างนี้ นี่กดเดินผิด โดดลงไปตายแม่ง เรียบร้อย คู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  โดดเลยคูคูเลย โอ้ลงไปตายอีกแล้ว จัดไปครับจัดไปครับ แหม เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านแล้ว อันน่า แกว่งไปแกว่งไปโอ้ โอ้ทุกทีมันยืนตรงนี้ได้นี่ โอ้แมน อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไปครับ แม่ อันน่ะ มาถึงจุดจุดเดิมแล้วครับ พี่มันยืนได้ไม่ใช่เหรอวะ เออมันต้องงี้ โถ่เอ้ย โอเคยืนตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้า เป็นอิสระของเรา อิสระของเรา วันนี้เป็นของเราแล้วอะไรอย่างนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไง ตรงนี้ไง ไป ตรงนี้ เอ๊ะทำไมตรงนั้นขวานมันไม่หันไปแล้ววะ บั๊กอีกแล้ว <laughs> หันไป หันหันไปสิ โอ้ไม่นะแมน เฮ้ยอันน่ะ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> วัดดาฟากโอ้ย หันไปหันไป นอ เพลงเพลงมันมา ปึ๊บ โอ้ยขวานแม่งเด้งขึ้นมาพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันผ่านไงแล้วนะ ลืมจริงจัง เดี๋ยวนะ โอ้ลืมจริงจังยอมเสียตังค์เอ้าแม่งไม่กลับมาอีก <laughs> เป็นเล่นไปนะครับ โอเคโอเค โอเค โอ้ อันน่ะ อ่าอันนี้ต้องเข้าไปกระโดดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดดไม่ขึ้นโอ้ยแม่งเหยียบตรงนั้นพอดี โอเค กระโดด กระโดดอีกทีนึงอันน่าถอยก่อน อันนี้ต้องจำรัวๆครับจำรัวๆ โอ้ยจำรัวๆทำไมจำไม่ออกโอ้ย โอ้ย ฮัลโหล เออ ง่ายดี ทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกวะ โดดข้ามแม่งเลยจบ ไป กระโดดเล่น นอ รอบนี้เราต้องเอาจริงนะครับ นี่ครับ เอาจริงครับ ตรงนี้แหละครับ จุดพีคที่ผมเล่นพลาดประมาณสิบนาทีได้ ขอบ่นหน่อย บ่นบ่นเสร็จก็ตายเลย โอ้ย ตรงนี้มาผ่านไง โอ้ย โอเค โอเค งงแล้ว งงตรงนี้ ใช่ งงตรงนั้น โอ้แมน โอ้ย กูใจร้อน ใจร้อน ใจร้อน อ่า ผมจับจังหวะตรงนี้ได้ละ เนี่ย ผมติดตรงเนี้ย มันเกือบสิบนาทีได้ โอเค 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 ทำไมโดดไม่ขึ้นวะ โอ้ย โอ้ย ยังไม่ได้กดกระโดดเลย เรียบร้อยครับ ต่อเนื่องครับ คนรวยเขาทำกันอย่างนี้ครับ อืม เออ โอ้ย ปวดนิ้วอ่ะ มามามา เอาใหม่ รอบนี้ไปละ นี่ไงรอบนี้ไปแล้ว โอ้ย โอเค โอเค อ่า รอบนี้ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้โห แทบจะใจ แทบจะใจสลาย กูโดดตกลงไปรัวๆเลย <laughs> แล้วทำไมกูต้องมาติดตรงนี้ ทำไมไม่โดดไปอีกรอบหนึ่งที่แม่งเปิด โอ้ย โอ้ย ใจร้อนอีกแล้ว โอเค นี่ นี่ โอ้โห ในที่สุดเราก็ผ่านไปรอบที่สองแล้วครับ หลังจากที่เสียงแม่งดังจนพูดเหมือนบ่นเลย เราก็มาทำคลิปอีกรอบหนึ่ง ไปครับ เขาบอกว่า เขามีเซอร์ไพรส์ให้เรานะครับ ด้วยการให้เค้ก แล้วก็บอกว่าฉันรักคุณ ประมาณนี้ละกัน แปลประมาณนี้ โอเค และนี่ก็คือเค้กของเราใช่ไหมครับ นั่นก็คือใช่นั่นเอง เพราะว่าเคยเล่นมาแล้วไม่ตกใจหรอก <laughs> ปี ตูม จบ เอ้ย จบแล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็คือซีรีส์สั้นๆ ของ Channel อีกซีรีส์หนึ่ง นั่นก็คือ She Want Me Dead โอ้ย หัวร้อนชิบหาย ไป นี่ครับ เลข เลขตายอันทรงพลัง สี่หกเจ็ด ครับ รอบนี้มาแน่นอน สี่หกเจ็ด นะครับ ก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ จบทุกด่านแล้ว เอารูปมาเรียงกัน Time Attack นี่รู้สึกว่าผมเข้าไปลองเช็คดูแล้ว มันจะแต่ว่าทุกอย่างจะเร็วขึ้น คูณสองแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะคูณ คูณเท่าไหร่ดี แต่แม่งเร็วมาก เล่นยากมาก เอาเป็นว่าเรามาจบคลิปนี้กันเถอะ ลาก่อนนะแมวเหมียว